เคยไหมคะคุณผู้ฟัง ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้นอน เหมือนแบตเตอรี่ในตัวหมดเกลี้ยง ทั้งที่หลับไปหลายชั่วโมงแล้ว ความรู้สึกหม่นหม่นเพลียๆแบบนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับนะคะ
ใช่เลยครับป้าแนนซี่ หลายคนเข้าใจผิดว่าอาการเหนื่อยล้าตอนเช้าเป็นเรื่องของวัย แต่จริง ๆ แล้วแก้วสุดท้ายที่เราดื่มก่อนเข้านอนเนี่ยสำคัญกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามพวกเราป้าแนนซี่และลุงแม็ก ในช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ที่จะมาถักทอเรื่องราวดีๆ และเคล็ดลับสุขภาพ จากประสบการณ์ของเราให้ฟังกันแบบเป็นกันเองนะคะ
สวัสดีอีกครั้งครับ ลุงแม็กเองครับ วันนี้ป้าแนนซี่ชวนผมมาเปิดเผยเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป นั่นก็คือการเลือกดื่มอะไรก่อนนอนนั่นแหละครับ ที่จะส่งผลโดยตรงต่อพลังงานและการฟื้นตัวของเราในเช้าวันใหม่
ถูกเลยค่ะลุงแม็ก ร่างกายเราเป็นเหมือนสวน ต้องรดน้ำพรวนดินทุกวันถึงจะงาม และช่วงเวลากลางคืนนี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาทองที่ร่างกายของเราจะซ่อมแซมตัวเอง พืชผักผลไม้ที่เราใส่ลงไปในเครื่องดื่ม จึงเปรียบเสมือนปุ๋ยชั้นดี ที่จะบำรุงให้เราตื่นมาอย่างสดใส มีเรี่ยวแรงไปต่อสู้กับชีวิตประจำวัน
มาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือน้ำเปล่าครับ แต่ไม่ใช่แค่น้ำเปล่าธรรมดานะ ต้องเป็นน้ำเปล่าผสมเกลือทะเลเล็กน้อย
ใช่ค่ะลุงแม็ก ตอนเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะเก็บน้ำได้น้อยลง แถมความรู้สึกกระหายก็ลดลงด้วย ทำให้เราขาดน้ำแบบไม่รู้ตัว พอร่างกายขาดน้ำ เลือดก็ข้นขึ้น การไหลเวียนก็ไม่ดี กล้ามเนื้อ สมอง อวัยวะสำคัญสำคัญก็ได้รับออกซิเจนน้อยลง ทีนี้ล่ะค่ะ ตื่นมาก็เพลีย สมองไม่แล่น
ดื่มน้ำเปล่าให้ถูก ดื่มแล้วสดชื่นถึงเซลล์ แค่จิบน้ำอุณหภูมิห้องหนึ่งแก้ว ผสมเกลือทะเลนิดหน่อย ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีก่อนนอน ช่วยให้เซลล์ได้รับความชุ่มชื้นเต็มที่ และที่สำคัญคือต้องเผื่อเวลาให้ร่างกายจัดการน้ำก่อนเข้านอนจริง เพื่อไม่ให้ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกให้เสียการนอนนะครับ
ถัดมาเป็นเครื่องดื่มที่เราทั้งคู่ชื่นชอบมากค่ะ นั่นคือ น้ำแช่กานพลู ที่หลายคนอาจจะรู้จักในฐานะเครื่องเทศ แต่รู้ไหมคะ ว่าน้องกานพลูตัวเล็กๆนี้ มีคุณประโยชน์มหาศาลจริง ๆ
จริงๆ แล้วกานพลูเป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่ธรรมชาติซ่อนไว้เลยครับ ช่วยเรื่องการย่อยอาหาร เพราะมีสารที่ยับยั้งแบคทีเรียไม่ดีในลำไส้ แถมยังกระตุ้นเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารทำให้ท้องไม่อืด ไม่เฟ้อ นอนหลับสบาย
ไม่แค่นั้นนะคะลุงแม็ก น้องกานพลูยังมีสารยูจินอล ซึ่งเป็นสารต้านอักเสบชั้นดี ช่วยลดอาการปวดเมื่อย ฟื้นฟูร่างกายในขณะที่เราหลับ และยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยกำจัดของเสีย ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ให้เราเหมือนมีทีมทำความสะอาด เข้ามาทำงานในร่างกายตอนกลางคืนเลยค่ะ
และที่ผมชอบมาก ๆ คือ มันช่วยบำรุงตับ แถมยังช่วยเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตอนกลางคืน ซึ่งดีต่อคนที่มีความเสี่ยงเรื่องเบาหวานมาก ๆ เลยนะครับ
แต่ก่อนจะรีบไปต้มกานพลู แนนซี่ขอบอกข้อควรระวังสำคัญนะคะ กานพลูคู่กาย ดื่มมากไปก็ระวัง ดื่มน้อยไปก็เสียของ เพราะกานพลูมีฤทธิ์ทำให้เลือดบางลง ผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือกำลังจะผ่าตัดต้องระวังเป็นพิเศษ และควรปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอ ที่สำคัญคืออย่าดื่มมากเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน หรือน้ำตาลในเลือดลดต่ำเกินไปได้ค่ะ
ใช่ครับ ปรึกษาคุณหมอประจำตัวเสมอ เป็นหลักการที่เราต้องย้ำเตือนกันเสมอครับ
ต่อด้วยเครื่องดื่มสีสวยอย่างน้ำบีทรูทที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดลมเดินสะดวก อวัยวะต่างๆ ได้รับออกซิเจนเต็มที่ ตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นมีเรี่ยวแรง
และน้ำทาร์ตเชอร์รี่นี่ก็เด็ดครับ มีเมลาโทนินตามธรรมชาติ ช่วยให้เราง่วงนอนง่ายขึ้น แถมยังลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลทำให้เราหลับลึกขึ้นอีกด้วย ใครที่คิดเครียดนอนไม่ค่อยหลับ ต้องลองครับ แต่ระวังเรื่องน้ำตาลธรรมชาติในน้ำทาร์ตเชอร์รี่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน
สุดท้ายคือการเสริมแกร่งจากภายใน ด้วยแมกนีเซียม และโปรตีนที่ย่อยช้าค่ะ แมกนีเซียมช่วยให้เราผ่อนคลาย หลับลึกขึ้น ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และช่วยการทำงานของฮอร์โมน ส่วนโปรตีนที่ย่อยช้าอย่างเคซีน หรือคอลลาเจน ก็เป็นเหมือนอิฐหินปูน ที่เราให้ร่างกายไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตลอดทั้งคืนทำให้ตื่นมาแล้ว กล้ามเนื้อแข็งแรง ไม่เมื่อยล้า
แต่ต้องย้ำนะครับว่าเลือกโปรตีนที่ย่อยช้า ห้ามเวย์โปรตีนในตอนกลางคืนนะครับ เพราะเวย์ย่อยเร็วเกินไป ร่างกายจะเอาไปใช้ไม่ทันตอนที่เราหลับลึกครับ
ที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรก็ตาม ต้องดื่มให้เสร็จก่อนเข้านอนประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ร่างกายมีเวลาจัดการของเหลว ลดโอกาสที่เราต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ซึ่งจะทำให้การนอนหลับลึกของเราถูกรบกวนค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แค่เลือกดื่มอะไรก่อนนอนให้เหมาะสม ก็สามารถส่งผลมหาศาล ต่อพลังงาน การฟื้นตัว และคุณภาพชีวิตของเราได้ในทุกๆวัน
ใช่ค่ะ อย่ารอช้านะคะ ลองเลือกสัก หนึ่งถึงสอง อย่างที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับเรา แล้วลองปรับเปลี่ยนในคืนนี้ดู
สังเกตความรู้สึกของร่างกายในเช้าวันพรุ่งนี้ดูนะคะ แล้วจะพบว่าความสดชื่นรอคุณอยู่จริง ๆ
และที่สำคัญนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาคุณหมอ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ปลอดภัยและเหมาะสมกับคุณที่สุดครับ
ถ้าคุณผู้ฟังลองแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้าง หรือมีเคล็ดลับเครื่องดื่มก่อนนอนที่อยากแบ่งปัน คอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังข้างล่างได้เลยนะคะ พวกเราป้าแนนซี่กับลุงแม็กชอบอ่านมากๆค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่พวกเราจะนำมาแบ่งปันกันในครั้งหน้า
สำหรับวันนี้ ป้าแนนซี่กับลุงแม็กต้องขอตัวไปเตรียมเครื่องดื่มก่อนนอนของเราก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ตื่นมาสดใส มีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ